สมาธิสูงมาก ขึ้นเขานะครับ เข้าสู่กิโลเมตรที่ 4 นะครับ ป่าหญ้าครับ กิโลเมตรที่ 6 นะครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ ของมาที่ 10 นะครับ เป็นกระเทยค่ะ ไม่ใช่นะ 10 ปีนะครับ รีบไปครับ เริ่มขึ้นเขาแล้วกม.ที่ 13 นะครับ รถติดนะครับ เป็น single track เทมอครับ แค่เขาแหลมน้อยครับ แล้วแหลมใหญ่มันจะขนาดไหนวะเนี่ย ไปไปไป กิโลเมตรที่15นะครับ โอ้ยสวยสวย ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้มันไม่ถึงยอดสักที ทีบีมา โอ้ยแย่ครับนึกว่าหายพอมาวิ่งเขาเรียบร้อย โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ครับพี่บอย บันกี้ครับ ออกจากบ้านกี้มาใช้เวลา3 ชั่วโมงครับขึ้นเขาแหลม ครับ ครับไม่มี CP ให้น้ำนะครับจนถึงเส้นชัยเลยก็ต้องพกน้ำไปแล้ว2 ลิตรนะครับถึงทางแยกครับซ้ายไม่งั้นย้อนทางเก่า เริ่มนะครับเขาแหลมในตำนานกิโลเมตรที่19ตะคริวกิน น่อง ตอนนี้ซ้ายทีพีขวาตะคริวครับ ฝืนหน่อย กิโลเมตรที่20ครับ
มาเจอกับสายกล้องชื่อดังที่ก็คือสายกล้องชื่อดังเราต้องชนกันหน่อยครับสวัสดีครับเจอกันนะครับ
อย่าง เจอครับครับ เจอกันครับ เกียร์ตอนนี้800ฮะ โอ้ยเดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักทีคิวเริ่มมาอีกแล้ว เป็นอัพเอวจะตาย ยอดเขาแหลมครับ ขอบคุณครับ โอ้ผมเจ็บทำความเร็วไม่ได้เลยครับ กลับมาที่23นะครับตอนนี้ผ่านไป5 ชั่วโมงแล้วนะครับ ชื่นใจ เวน ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้มี CP อยู่นะครับไปครับ ขึ้นเขาเขียว สวัสดีครับ แรงชันว่ะโหชิบหาย หมดสภาพที่สุดที่เคยวิ่งมา เจอป้าย End of Up Hill แล้วครับสุดยอดเขาเขียว ดาวฮิลแล้วครับ แซงไปเรียบแล้ววิ่งไม่ไหว
สเปรย์ไหม
มีครับขอบคุณมาก ค่อยๆไปค่อยๆไป จริงช่วงท้ายนี่เป็นทางดาวฮิลที่วิ่งได้นะครับโคตรเสียดายผมวิ่งไม่ได้ ขอบคุณครับ ที่กม.ที่30จบไปแล้วนะครับสำหรับตะนาวศรี 2020 ระยะ 30 กิโลเมตรนะครับ เป็นสนามที่โหดที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยวิ่งมาเลยนะครับ โชคดีแล้วครับที่เอาตัวเองรอดมาเข้าเส้นชัยได้นะครับ ก็ ใครจะมางานตะนาวศรีระยะนี้ครับก็ต้องฟิตร่างกายมาพอสมควรเลยนะครับ มันไม่ใช่เหมือนระยะ 30 กิโลทั่วๆไปเหมือนสนามอื่นนะครับ และนี่ครับตะนาวศรี 2020 ระยะ 30 กิโลเมตร หมดสภาพที่สุดที่เคยวิ่งมา โหชิบหาย